ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้ก็ได้เดินทางมาที่วัดถ้ำเขาน้อยนะคะ จังหวัดเพชรบุรี ก็มาชมบรรยากาศในวัดค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปชมบรรยากาศภายในวัดนะคะ ก็ที่นี่ก็ จะ มีชื่อเสียงในด้านการทำ พิธีสัก เส้นลายมือนะคะ เสริมดวงอะไรพวกนี้ถ้าท่านไหนที่สนใจนะคะก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะไปชมกันค่ะท่านผู้ชมเราก็เดินทางมาที่วัดถ้ำเขาน้อย เกสโล อำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรีนะคะ เข้าไปดูด้านในกันค่ะ เป็นหอระฆัง เขาบอกว่าที่วัดนี้ลิงเยอะนะคะแต่ว่าจะมาช่วงเย็นๆก็อยากรู้ว่า คืออะไรเป็นเขา ตกใจ โอ้ยมีเขามีบันไดขึ้นไปอย่างนี้ด้วย บอกลิงจะเยอะมากช่วง เย็นๆ นี่เป็นพระนะคะแต่ว่าปิดไว้อยู่ ทางวัดมาเปิดให้ชมแล้วนะคะ โอ้เป็นถ้ำค่ะ โอ้เข้ามาแบบบรรยากาศตรงนี้เย็นมากเลยค่ะ โอ้โหนี่ข้างในเป็นถ้ำ อ๋ออันนี้คืออะไรอะคะ อะไรนะคะ ปูกบ อันนี้ชื่อว่าเป็นปูกบนะคะ ก็จะเป็นพระนอนนะคะ ภายในถ้ำ ดูลักษณะด้านบน ของถ้ำนะคะ
เนี่ยเขา มันจะได้ปู มองทำดีจริงก็มาแก้
ชอบปูเหรอ ชอบปูอะไร
เอา ปูเลย ปูตัวนี้แหละ ปู
อาจารย์พูดออกมาเขาซื้อ
ฮะ อยากไปตรงนั้นเหมือนทึบเลย
น้องบอกว่าถ้ำนี้ก็มีเหล็กไหลด้วยนะคะ พอดีเมื่อกี้พูดว่าลักษณะถ้ำแบบ ความรู้สึกก็คือเหมือนจะแบบถ้ำที่มีเหล็กไหลไหลลงมาเนาะ น้องบอกว่ามีครับ ถ้ำมีเหล็กไหล ดูสิคะท่านผู้ชมเป็นลายเหมือนแบบวิ่งวิ่งเส้นๆลงมาเนาะลักษณะเหมือนที่เวลาเราดูในคลิปที่มีเหล็กไหลไหลลงมาเงี้ย สวยมากเลยค่ะ
ได้เขาก็มาแก้เขาเลย
ไปค่ะ เดี๋ยวไหว้ขอพรท่านก่อน บรรยากาศร่มรื่นมาก
แห่งนี้ก็ ทุก ชาวพุทธทั้งหลายก็จะนิยมเข้ามาไหว้พระ แล้วก็จะมีพิธีกรรม เสริมดวงต่างๆด้วยนะคะ ถ้าเผื่อท่านใดสนใจ ก็ที่นี่ยังมีสักลายมือด้วยนะคะ ค่ะทางด้านหน้าของกุฏิเจ้าอาวาสนะคะ ก็จะมีรูปปั้น เจ้าเงาะทางเพชรบุรีจะนิยม เงาะมากนะคะคาถาจินดา พวกมนต์จินดาประเภทนี้คือชาวเพชรบุรีเชื่อว่า เงาะคือ
ก็เป็นเขานะคะธรรมชาติมาก
เรียกทรัพย์ เขาจะนับถือกันมาก
ทำเส้นวาสนา
ในที่แห่งนี้นะคะ
ไปเดี๋ยวเข้ามาให้
ค่ะนี่ก็เป็นทางด้านหน้าของกุฏิเจ้าอาวาสนะคะ
ก็จะประมาณ
ค่ะสำหรับท่านที่ชอบสักลายมือก็พระอาจารย์ท่านจะขีดเส้นให้นะคะ แล้วก็ให้ช่างสักให้
ได้เป็นพระปิดตานะคะ รุ่นปลดหนี้มหาเศรษฐี นี่เป็นความบังเอิญไง ไม่รู้ใครเขียนไว้ได้ ธนบัตรมา เผื่อเป็นเลขมงคลประจำวัน
วันนี้เนาะวันนี้เนาะ
ค่ะพอได้ลายมือลายเส้นแล้วก็จะให้ช่างสักให้นะคะ แล้วก็จะทำพิธีร่วมสวดเสริมความเป็นสิริมงคลค่ะ
กันต่อนะคะ นี่ก็ขึ้นมาข้างบนบอกว่าลิงเยอะ แต่ยังไม่เห็นลิงไปดูโบสถ์กัน นี่นะคะ ก็เดินทางมากับท่านอาจารย์ คลิปนี้อาจารย์พา มาชมที่หลายสถานที่เลยค่ะ ถือว่าเป็นบุญมากเลย ท่านอาจารย์ได้เชิญชวนพามาชม สถานที่ต่างๆ เห็นลิงแล้วเห็นลิงแล้วไว้ดูลิงเดี๋ยวจะพาไปดูลิงเขาบอกลิงเยอะมายังไม่เห็นลิงเลยค่ะ มี พระศิวลีเรื่องโชคลาภนะคะ เรากำลังไปชม โบสถ์มหาอุดนะคะของที่วัด แดดแรงมาก เพชรบุรี ไปดูโบสถ์กัน สวยมากค่ะนี่พระอาจารย์ท่าน ให้เปิดให้ชมนะคะตอนแรกปิดไว้ โบสถ์สวยมาก
ทีแรกเป็นนี่เป็นฝ้าฉาบเรียบธรรมดา ทีนี้ก็ช่างก็เอาหลาไปฝังทีนี้มันมองดูแล้วมันไม่สวย ก็เลยรื้อออกมาแล้วเป็นไม้ ขึ้นได้หมด
เป็นโบสถ์ที่สวยงามมากเลยค่ะเป็นนีออน
นี่ระบบมหาอุดแหละ
โบสถ์มหาอุด
นี่เพิ่งจะติดแอร์ตอนอาทิตย์
นี่เป็นลวดลายฝ้าด้านบนนะคะสวยงามมากค่ะ
ไอ้นั่นไอ้นี่เรื่องขายที่แค่เอาดินมา แล้วแกก็จะบอกเลย
ก็เอาดินมา
แล้วก็มาเท
อ๋อถ้า
ก็เอาดินมาเนี่ยก็ส่งมาให้แกก็ได้ ไม่ต้องถนนไม่ต้องเอาแค่ที่ดินอะที่ดิน ขายช่างขาย ถูก ขายได้ขาย ก็แกจะ
ฝั่งทางด้านนี้เป็นพระพรหมนะคะ นี่ถ้าใครจะมา สักการะบูชาพระพรหม เป็นทางด้านนอกของ โบสถ์มหาอุดนะคะ เฮ้ยเห็นน้องลิงน้องลิงเต็มเลยเห็นน้องลิงแล้ว เป็นพระราหูอยู่ข้างบน คุณผู้ชมเห็นลิงแล้วลิงเต็มเลย ลิง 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 <laughs> ชอบไปหาเห็นลิงแล้ว ลิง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  เห็นลิงไหมลิงไหมลิงไหม เห็นไข่ด้วยลิง โอ้โห นี่มีลูกน้อยด้วย โอ้โหเหี่ยวแล้ว อย่ามาแย่งโทรศัพท์นะ เฮ้ยลิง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  เฮ้ยธรรมชาติ เห็นลิงดีใจเห็นลิงเมื่อกี้เขาไม่ออกมาเลยนะคะท่านผู้ชมตอนมาที่วัดไม่มีสักตัวเลย เนี่ยเต็ม เลยอ่ะเต็มศาลาเลย เต็มพุ่มไม้แล้วออกมาแล้ว สงสัยตอนแรกหลับอยู่ มีน้องลิงเต็มเลยค่ะ ศาลปู่เขาน้อย สาธุสาธุ น้องลิงน้องลิง ลิง ลิง ลิงลิงอุ้ยเหี้ย หนูไม่ได้ทำนะลิงทำ ลิงเยอะมากเลยอ่ะท่านผู้ชมเห็นไหมไม่ได้ทำเด้อลิงทำ น่ากลัวเขาบอกว่ามันดุด้วยนะ เห็นไหมเมื่อกี้ไม่ได้ทำเนาะ ถ่ายมาด้วยกันแดดแรงมาก <laughs> ลิงมันทำนะทุกคน หนูไม่ได้ทำนะ ตกลงมาแตกเลยอ่ะตกใจกลัวตามมา ลิงเยอะมาก ลิงเจอลิง ดีใจเจอลิง สวยจังเลยอะตาสีฟ้าเลยนะ สวย ลิงบุกลิงมาแล้ว ลิง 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 ถ่ายรูปหน่อยอ่ะเร็วๆ ถ่ายรูปหน่อยอย่ากระโดดมานะเฟ้ยอย่าขโมยโทรศัพท์นะ ดูดูดูน้องหมาก็ไล่ลิง
พาไปชมเครื่องรางของขลังของที่วัดที่นี่นะคะ
ทำอะไร
เดี๋ยวเปิดดิ เดี๋ยวก่อน ให้เขาฟังเงินก่อนเขาฟังเงินเปิดดิ
นะคะ
หยอกหยอกหยอกเอาองค์ใหญ่เลยเชื่อผมสิ
มันหน่อย
ป้าเดี๋ยวใช้เชือก
เท่าไหร่อ่ะ องเท่าไหร่คะนี่
อันนี้ถ้าเป็นนี่องค์ละ1,200ครับ
มันเล็กกว่านี้
ครับผม นั่นแหละชุดเนี้ยองค์ละ1,200
ซื้ออันนี้แถมปลุกเสก
อันนี้เขาเรียกหุ่นอะไรนะ
เดี๋ยวหลวงพ่อปลุกให้เลย
อันนี้หุ่นพยนต์ลูก
หุ่นพยนต์
โทษนะ
ขึ้นไปให้แกนั่นให้นิดหน่อยแล้วก็ส่งมือแก
ปลุกกับมือแกได้เลย
ใส่แล้วผู้หญิง
อ๋อ การคูณสายช่วยทุกอย่าง
ใหญ่แล้วก็
เป็นหุ่นพยนต์
แล้วเนี่ยเล็กๆอ่ะ แต่เราจะให้ใครเขาเห็นไงหนูก็
เนี่ย องค์เนี่ยท้าวเวส
ท้าวเวสก็ได้ท้าวเวสก็ดี
เนี่ยท้าวเวสดี
องค์เล็กไม่มีใช่ไหม
ใส่
เล็กกำลังดี
ใส่ไว้ข้างในไง
เหน็บก็ได้ครับ
เหน็บก็ได้เลย
เหน็บก็ได้ใช้
คือมันจะช่วยกำจัดสิ่ง ได้หมด
เป็นหุ่นพยนต์นะคะเมืองเพชร
เราชอบ
ยืมไว้หมดเลยเทียบเลยนะมีทุกอันนะเทียบอยู่เทียบอยู่
ของหนูองค์ใหญ่ที่บ้าน
มันออกไปรอบผม ผมใช้อยู่ก็เนี่ย
แขวนหน้ารถหน้ารถอะไรพวกเนี้ย ที่บ้านก็มีแขวนหน้ารถ
แล้วก็
อันนี้เป็น
คุณติดตามไม่ค่อยมาใช่ไหม
ท้าวเวส
ต้องมาให้ใช่ไหม
ให้ไปแล้วให้ไปแล้ว ให้เบอร์มาแล้ว
หนังเสือก็ดี ตะกรุดหนังเสือ
ตะกรุดหนังเสือก็ดี
นี่ครับเนี่ย
ได้หมดแหละ
1 2 3 4หน้าผากเสือนะครับอันนี้
หน้าผากเสือ
มันก็ราคา
ใช่
มีเสือด้วย
ไอ้เพื่อน
นั่นน่ะมาเลเซียนะสั่ง
วัตถุมงคลเยอะ
ค่ะวัตถุมงคลนะชาวต่างประเทศมาเอาเยอะ
อืม
นั่งดู
ที่ทำกุฏิแต่
น้ำด้วยอ่ะเขาเปิดน้ำด้วยอาจารย์
แล้ว
ทุกส่วนทุกเรื่อง
เขาเปิดน้ำกินเองได้
เขาเปิดน้ำ
โอ้เก่ง
กลับ
แล้วนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะคะสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีปังๆค่ะ สวัสดีจ้า